ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องปราวันพารวยอีกแล้วนะคะวันนี้ประวันก็จะมาให้แนวทางหลักหน่วยล่างนะคะค่ะเดี๋ยวก่อเราจะไปดูตัวเลขอะไรกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสกิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญานในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15ปีขึ้นไปนะคะค่ะเพื่อนๆอ,อันนี้ป้าวันก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าศูนย์นี่คือเลขติดนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยป้าวัน ไม่ได้เขียนให้ป้าวันลืมะนะคะป้าวันลืมป้าวันก็เลยมาเขียนลงให้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบหลักศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่นะคะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยป้าวันก็วินให้ผิดนะคะต้องก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะนี่ป้าวันก็มาทําให้ใหม่แล้วนะคะนี่ค่ะนี่นะคะก็อย่างเงี้ยเนาะคนแก่เนานะอายุก็ค่อนข้างเยอะอย่าง อายุก็ขึ้นเลขเจ็ดแล้วะเนาะหลงหลงลืมลืมได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าค่ะก่อนจะไปอันนี้เดี๋ยวปวันหาเอาเดี๋ยวเอาสมุดชุดพระเอกมาเทียบว่าปวันจะเน้นตัวไหนให้เพื่อนๆเนาะเป่อยังไงเพื่อนๆก็ได้มีเลขวิ่งออกกําลังกายมั่งเนาะวิ่งวิ่งรลุดรุดอะไรก็ว่ากันไปแล้วละเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวค่ะอย่าย่เพิ่งลำคาญประวันนาะแป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นสูตรล่างอีกสูตรหนึ่งค่ะซึ่งเขาก็หลุดแข่งงวดเดียวนอกนั้นก็เข้ายาวนเนี่ยคะ่ะเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะเข้ายาวอาหลุดสองงวดหนึ่งสองนเนี่ยคะ่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆเ,เห็นไหมคะหลุดไปสองงวด งวดที่แล้วก็มาตรงๆเลยนะคะสูตรนี้ซึ่งประวันก็ได้จับไปชนกับสูตรนู้นโน,โน่ะเนาะว่ามันเข้าอะไรเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวประวันจะหาความมั่นใจว่าตัวเลขตัวไหนที่ประวันจะเน้นให้เพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปจับเผื่อบางทีเพื่อนๆมีเลขเด่นอยู่แล้วหรือว่าสำนักอื่นๆเขามีเลขเด่นเพื่อนเอนก็ สามารถเอาไปจับกันได้นะคะเพราะว่าเลขล่างน่ะค่อนข้างที่ว่าจะซื้อง่ายถ้าว่าเรามีเลขเด่นหนึ่งตัวแล้วเนี่ยเราเอาไปจับกับอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆใจเย็นๆเนาะอย่าเพิ่งลำคาญประวันเนอ,อเดี๋ยวประวันก็เออมาลงอ,อ่าหลักหลักหน่วยล่างให้เสร็จแล้วประวันก็จะไป เก็บเห็ดที่นิวอ่าที่แถวนิวติฟีอะค่ะแถวมาเลไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมไปเก็บเห็ดเม็ดค่ะปีที่แล้วประวันเก็บมาส่งเขาได้ตั้งพันกว่าบาทอยู่นะ <c oughs> สนุกดีค่ะไปกันหลายๆคนเผื่อไปเที่ยวด้วยอยู่ต่บ้านประวันก็เบื่อ

เดี๋ยวนะคะเพื่อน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 ,อ,นอย่าลำคาญประวันนาะใจเย็นแป๊บแป๊บเดียวเผื่อยังไงก็ถ้าว่าเราตัวเลขเราเนี่ยมัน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 ม่นใจมันแน่นอนแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน,เอ,นเอาไปลงทุนมันก็เนาะจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่เสียเงินกัน ซึ่งประวันก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องเสียเงินกันเยอะเออนาะยังไงก็เพื่อให้เพื่อนเอนเน้นตัวเดียวด้วยเนาะเพราะว่า,วาถ้าว่าเราได้เลขเด่นมาตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็นั่นนะไปหลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ดมันง่ายดีประวันว่านะสามสี่ปดสามสี่ป สี่แปดเก้าสองเก้าสองเก้าซึ่งเก้าี้ประวันก็เน้นให้ไปที่หลักสิบแล้วเนาะเนี่ยมันจะชนกันทุกชุดเลย กันอยู่ที่นี่เดี๋ยวนะคะก็มีน้องเขาคอมเมนต์มามาถามนะป้าทำไมป้าไม่ทำสูตรให้ผมดูมั่งวะอป้าจะพูดยังไงดีอะคือป้าว่ามันมัน งวดทุกงวดเนาะถ้าเรามาทำสูตรให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันน่าลำคาญนนะว่าไหมสำหรับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวป้าเนาะแต่เนาะบางคนก็อยากจะให้ทำให้ดูแต่ทีนี้ป้าว่ามันสู้เราเอาตัวเลขเนี่ยมาถึงก็แบบไม่รู้เนาะเพื่อนเก็อย่าว่าป้านะ เขาเขาเรียกว่าอะไรความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ว่าค่อนข้างที่จะ,จะโอเคนะคะเนี่ยอันนี้เป็นสูตรใหม่ของป้าวันนะคะเนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยหลุดไปแค่สององวดนกนั้นเข้ายาวมาเลยอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่ป้าวันเพิ่งทำเสร็จอะคะ่ะเนี่ยป้าวันก็เอามาทำ ว่าวันก็มาทําเทียบสกิติดูเนาะทำย้อนหลังดูยาวๆเลยเข้าเข้าสองตัวสองตัวสองตัวตัวหนึ่งสองตัวตัวหนึ่งสองตัวคันเนี่ยเห็นไหมคะถ้าว่าเขาเข้าสองตัวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเว้นมาสองงวดสามงวดหนึ่งสองสามบางทีก็สามงวดบางทีก็สี่งวดบางทีก็สองงวดเขาก็จะมาสองตัวอีกอะค่ะชุดนี้นะคะสูตรเนี้ย เนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ดูนะคะว่าเพื่อนเพื่อนชอบตัวไหนนี่ก็สามารถเอาไปจับได้เนาะบางทีเนี่ยสนมากเขาจะมาทั้งบนและล่างทั้งล่างทั้งบนเลยเข้าดีมากบนนี้เพิ่งหลุดแค่3างวด1 2ึสามเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะบางทีมันก็จะมีเด่นบนตัวเด่นล่างตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะงวดนี้นะประวันว่านะไม่รู้่า 8, ไม่แปก็สองอะ่ะยังอยู่นะคะแต่ประวันก็อยากให้เราวังอ่ะเนาะเนี่ยไปไหนละชุดน่นเดี๋ยวประวันจะให้เพื่อนๆดูก่อนอืมเนี่ยคะ่ะสูตรเนี่ยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆดูนะเนี่ย เพื่อนๆจับดูนะว่าเลขเด่นมันอยู่ตรงไหนแล้วเพื่อนๆก็ดูเนี่ยเพื่อนๆแคปแล้วก็เอาไปดูได้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ย้อนขึ้นมาตรงนี้ถ้าเลขตัวไหนเนี่ยที่ว่ามันเยอะเนี่ยมันเรียงเลีงเลียงเลียงเยอะขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ระวังเนี่ยเนี่ยนะคะที่ประวันชี้เนี่ยเห็นไหมคะให้กันบนกันล่างไว้ด้วยนะคะเพราะว่าประวันก็ไม่รู้เนาะว่าเลขเนี่ย งวดนี้อาจจะมาสามล่างสามบนหรือสองล่างสองบนประวันก็ไม่รู้ค่ะนะคะยังไงก็ให้ที่ประวันให้อะเนาะที่ประวันลงให้แล้วอ่ะก็ให้กันล่างกันบนไว้สักนิดเพราะว่าตัวเลขเนี่ยส่วนมากถ้ามันออกเนี่ยประวันว่านะงวดนี้นะคือเขาจะใช้ตัวเลขตัวเดียวกันเหมือนงวดที่แล้วอะคะ่ะคือแปดล่างแปดบนนะเพราะว่าตัวเลขที่เทียบออกมาเนี่ย ตัวเลขเขาจะซ้ำกันหมดทั้งล่างทั้งบนนะคะคือซ้ำกันหมดเลยก็อาจจะเป็นอย่างนี้เนาะอ๋อพูดมากเดี๋ยวประวันเนี่ยค่ะอันนี้ก็ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างของประวันทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขติดค่ะ ก็จะมีหลักหน่วยล่างของประวันทั้งหมดเนี่ยก็จะมี2 4 7 9 5นะคะนี่ประวันก็คัดเด่นลงมาค่ะ2 4 9 5 2 4 5แล้วก็2 5นะคะแล้วทีนี้ประวันจะมาหาเลขเด่นเพื่อว่าเพื่อนๆน่ะจะได้เอาไปหาจับกับ ตัวอื่นแล้วก็ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อะนะคะว่าเราจะเอาตัวไหนที่ว่าความเป็นไปได้อะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวระวันให้เพื่อนๆดูไอ้นี้ดีกว่าเผื่อเพื่อนๆที่ว่าเก่งเก่งแล้วเนี่ยจะได้เอาไปจับอ่ะเนาะลองเอาไปเทียบดูเนาะว่าสูตร สำนักไหนที่เขาแม่นก็ไปเทียบดูตัวไหนที่ว่ามันชนกันหรือมันเด่นแบบสุดๆเพื่อนๆก็เอาตัวนั้นแหละแล้วก็ไปจับหาตัวจับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างของประวันที่ประวันคัดเทียบออกมา อยู่ไกลไม่ได้ยินอีกน ốt แต่เดียวเดี๋ยวประวันทําให้ดีๆก่อนเทิบเข้ามาดีๆก่อนอ่ะค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆแคปแคปไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะที่ประวันเทียบออกมาได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นหลักมันจะมีทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะคะนี่นะคะเนี่ยค่ะเด่นสุดๆก็จะคือ9เ <c oughs> ด่นสุดๆก็คือ9ก้าสามลงลงมาก็3ามเจดลงลงมาก็มีศนมี1และสี่นะคะ น้อยลงสุดก็คือสองห้าแปดสองหกนะคะทวนอีกทีนะคะ 9, 3, 7, 0, 1, 4, 5, 8, เก้าสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดสองหกซึ่งในนี้เนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนที่ว่าเก่งอะนะคะก็จับวินออกมาเนี่ยจะได้สองตัวล่างสองตัวบนสามตัวบนด้วยนะคะเลขชุดนี้ ซึ่งทุกมวดเขาก็จะออกอย่างนี้นะคะป้าก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ว่าเก่งอะคะ่ะให้จับเลยเพราะว่านี่เป็นเลขเด่นที่ปพวันคัดออกมานะคะบางทีพวันก็อาจจะคัดจับตัวใส่ให้ไม่ถูกอะเนาะ,นะแต่พวันก็พยายามเน้นให้ได้ตัวเดียวเพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปจับใส่กับหลักอื่นอะเนาะ,เ,นะเพราะว่าซื้อเลขไม่ต้องเยอะ เพื่อนๆชอบตัวไหน,นะคะถ้าประวันคัดเด่นให้แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็เลือกเอาได้นะคะระหว่างห้าตัวนี้คือเด่นหมดอะคะ่ะซึ่งเก้าหลักสิบประวันก็เน้นให้แล้วเนาะคือเด่นสุดะนะคะอ่า ลองลงมาก็จะเป็นห้าลงลงมาก็จะเป็นสอง,ลงเ,เลอะอออไม่ใช่ที่ปราวันเทียบได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวปราวันเน้นอันนี้ให้ดีกว่าแป๊บเดียวนะคะปราวันก็จะเน้นสองให้นะคะยังไงเราก็เอาความแน่นอนไว้ก่อนนะเนาะเพื่อนเพื<ๆ>่อนชอบไหมคะ สูตรที่ประวันเทียบได้มาเดี๋ยวประวันจะเขียนติดไว้ตรงนี้แล้วประวันเราจะหาเลขเด่นแค่อย่างละสองตัวเดี๋ยวประวันจะมาวินตั้งไว้ตรงนี้ให้ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบเพื่อน,เพ,อนเพื่อนก็เลือกเอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะคะเพราะว่าถ้าจะวินทั้งหมดเนี่ยก็คงเยอะอย่างน,น้อยก็สิบชุดละเนาะเดี๋ยวประวันจะเอาเลขเด่นนะคะชุดพระเอกประวันเนี่ย คือเขาได้ที่ประวันเทียบมาเนาะเดี๋ยวชุดพระเอกอืมได้อะไรอ่ะได้สี่ เผื่อเพื่อนๆที่ว่าเก่งๆเนาะก็สามารถเอามาจับได้เทียบดูว่ามีตัวเลขตัวไหนตัวเด่นอะไรเนาะประวันเขียนติดไว้ให้แต่เพื่อนๆคนไหนที่ว่ายังจับเลขไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงเพื่อนๆที่ว่าเก่งๆจับแล้วก็คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะอนนูชุดล่างประวันเทียบ <c oughs> เฉพาะชุดที่ว่าแม่นเข้าทุกงวดไม่มีหลุดเพราะวันเทียบแล้วเพราะวันก็จะได้อยู่ที่9และ2นะคะเนี่ยค่ะภายในเลข4ตัวเนี่ยล่างเนี่ยจะต้องมาให้เราเห็น1ตัวถึง2ตัวนะคะนะคะซึ่งเดี๋ยวปราะวันก็จะมาจับวินให้เนาะเอาปราะวันตั้งเลขผิดอีกแล้วโอ้ ็นไรเนาะถ้าเพื่อนๆจากเพื่อนๆก็เอานี้ขึ้นข้างบนนะคะเอานี้ลงล่างค่ะนะคะประวันตั้งผิดแล้วประวันก็ไม่อยากลบเนาะประวันก็จะเขียนไว้เนาะอันนี้สิบก็แล้วกันนี่นะคะอันนี้หน่วยกันแล้วกันเนาะเพื่อนๆเ,เข้าใจอ่ะเนาะเสียงเบาไหมคะเพื่อนๆประวันก็เพิ่งตื่นนอนเสียงแหบแห้ง พราะว่าวันจะออกไปหาของป่านี่พระวันชอบเบื่ออยู่บ้านเดี๋ยวพระวันจะจับให้นะคะทั้งหมดก็จะมีสชุดอ่ะเนาะยังไงก็เพื่อนๆก็จะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้2องสีสอง สี่ขอโทษค่ะเกานะคะยังไงก็เพื่อนๆใช้วิจารณญาณด้วยเนาอว่าตัวเลขตัวไหนที่ความเป็นไปได้เพราะว่าเงินของเพื่อนๆเ,เองอ่ะนาะถ้าซื้อไปแล้วถ้าเราไม่คำนวณให้ดีๆเนี่ยเพราะถ้าเราถูกมาหรือว่า ยังไงเราก็ได้น้อยนะคะซึ่งประวันก็ยังไม่เน้นก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยประวันจะพาไปตัดตัวเลขก่อนนะคะตัดตัวเลขเสร็จแล้วเราก็จะพาไปเทียบไปเทียบกับเลขประจำวันแล้วก็เทียบกับเลขชุดเด่นของประวัน่ะนะคะว่าเราจะตัดให้เหลือ2ชุดเนี่ยมันจะมีชุดไหนมั่ง อันนี้เพื่อนๆก็เอาไปดูก่อนนะคะว่าเพื่อนๆชอบเลขตัวไหนนะคะเหมือนอย่างกับเล่มเอาไปไหนละอันนี้เนี่ยค่ะเหมือนอย่างกับหน่วยหน่วยหลักสิบบนเพื่อนๆก็สามารถจับเอามาจับนะคะ,นคะเนี่ยคะ่ะเห็นไหมคะอย่างเพื่อนๆชอบศูนย์ก็เอาศูนย์มาจับศูนย์สี่ 0ูนย์าศูนย์ส,สงได้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยเหมือนเพื่อนเนชอบ9หัว 9, เก้าใช่ไหมเพือนเพื่อนก็มาจับค่ะเนี่ยเก้าสองเก้าสี่เหนะคะหนึ่งสองหนึ่งสี่นกะคะก็มาจับได้นะคะห้าสงห้ 5, 4, ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าห้านะคะศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้านะคะเพื่อนๆสามารถทั้งสองชุดเนี่ยเพื่อนๆแคปแล้วก็จดไว้แล้วก็ดูว่าประวันเน้นให้ตัวไหนนะคะซึ่งก็สามารถเอามาจับใส่กันได้ค่ะอันนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นเลขติดนะคะเลขติดประวันเนี่ย ก็จะมี0เอ้ย8และ0นะคะนี่นะคะประวันก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะคะคือเลขติดถ้าเพื่อนๆชอบ8เพื่อนๆก็เอา8มาจับนะคะ28 48 58นะคะ7 78 97นะคะนี่ถ้าชอบก็20 40 7 0 9 0 5 0นะคะถ้าเพื่อนๆชอบอ่ะนะคะนะคะเพื่อนเพื่อนแคปค่ะอู้คงมองไม่เห็นนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพวันทําว่าจะแคปได้หมดไหมเนาะอะอคะเาเพื่อนๆแคปเนาะ ค่ปะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะใครจะไปเก็บเห็ดกับป้าวันมั่ง <c oughs> เดี๋ยวมลืลอนนี้ป้าวันก็จะไปเอ,อวันนี้ไปเก็บเห็ดเดี๋ยวเอามาส่งร้านยายลาวที่ที่ด่านนอกที่หน้าด่านก่อนปีที่แล้วป้าวันไปเก็บมาป้าวันได้ตั้งพันกว่าบาทเนี่ยค่าขนมอยู่บ้านก็เบื่อสวนก็ไม่ได้ทำํำ <c oughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ประวันจะไปตกปลาที่มาเลยมาเลยปลาเยอะมากปลาหมอปลาเยอะมากอะ่ะปลากรดอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ค่อยกินนะปลากรดไปตกแถวอ่าคลองที่ว่าเขาตอเข้านาเนาะปลากรดตัวใหญ่ๆนี่ที่บ้านเรากิโลต้องสามสี่ร้อยอยู่ปลากรดแต่ว่ามันออกออกมาเยอะไม่ได้นะคะถ้าอ,าออกเท่าแต่เอามาได้กินได้ เอาออกมาเยอะไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมเดี๋ยวป้าวันไปดูคนเขาจะให้ข้ามไปฝั่งนู้นไม่ไม่รู้นะคะใครจะไปกับป้าวันก็มานะคะแคบค่ะป้าวันก็คงจะไปแล้วแหละเพราะว่านี่ก็แต่งตัวเพื่อนๆอ,อะไรก็มารอเต็มหน้าบ้านแล้ว <c oughs> ไปกันหลายคนไปเที่ยวด้วยได้เงินด้วยสนุกสนานตามภาษาคนวัยอายุเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วอะเนาะ ทำอะไรก็ได้เพื่อความสุข <c oughs> ก็อยู่อีกไม่นานละค <c oughs> ่ะประวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้อะเนาะถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนไม่ว่าเพื่อนเกา่าเ <c oughs> <c oughs> <ๆ>พื่อนใหม่เนาะเข้าแวะเข้ามาเยี่ยมบ้านประวันแล้วถ้าชื่นชอบผลงานประวันก็กดติดตามกดกระดิ่งกดซับสไคร้คข่องใจหรือว่าไม่ใช่ข่องใจขอโทษค่ะ สงสัยตัวเลขตัวไหนเนี่ยความเป็นไปได้ยังไงก็ให้คอมเมนต์มาถามประวันนะคะแล้วเดี๋ยวประวันจะเข้าไปตอบนะคะว่าตัวเลขตัวไหนความเป็นไปได้แบบไหนอะไรแบบไหนทิศท,ทางมาซ้ายหรือมาขวาก็คอมเมนต์มาถามประวันได้นะคะเดี๋ยวประวันจะเข้าไปตอบให้นะคะค่ะประวันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมบ้านประวันเนาะประวันก็ขอ ขอพระคุณมากๆนะคะค่ะก็ขอให้เพื่อนๆอยังมีโชคมีลาบเนาะให้ได้มีเงินกินเงินใช้ปีใหม่นี้เออให้ถูกลอตเตอรี่6ล้าน7ล้านหรือ12ล้านนะนะคะเอาไปจับลอตเตอรี่ตัวไหนชุดไหนก็ให้ออกให้ปังให้ถูก2สองตัว3ตัวสีตัวเนาะถ้าประวันก็ขอพระคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะขอให้โชคดีโชคดีทุกทุกท่านคะ่ะสวัสดีคะ่ะ